สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอบ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอบ้านสวนกดไลค์ กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่กิตติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลเหรียญของหลวงปู่นิลมหันตปัญโย อริยสงฆ์แห่งอำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่นนะครับหากกล่าวถึงหลวงปู่นิลมหันตปัญโยแห่ง วัดคุ้มจัดสรรอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นแล้วคนส่วนใหญ่นะครับผมอาจจะไม่รู้จักองค์ท่านมากนักนะครับแต่สำหรับชาวอำเภอบ้านไผ่แล้วท่านก็คือพระอริยบุคคลที่สมควรแก่ การเคารพกราบไหว้นะครับผมด้วยศีลยาจารวัตรอันงดงามนะครับผมเคร่งครัดในพระธรรมพระธรรมวินัยแล้วก็ธุดงควัตรนะครับ เพราะท่านเป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์เสากันตสีโลแล้วก็ พระอาจารย์ ใหญ่มั่นพุทธตะเถระนะครับผมสองบุรพาจารย์ใหญ่แห่งวงกรรมฐานนะครับผมแล้วก็ท่านยังได้เคยออกเผยแพร่ พระธรรมนะครับผมกับกองทัพธรรมร่วมกับพระอาจารย์สิงห์คันตยาคโมนะครับ ในปัจจุบันนี้หลวงปู่ก็ได้ละสังขารไปแล้วนะครับผมได้นำเอาที่ระลึกวัตถุมงคลเหรียญรุ่นนี้นะครับผมมาเพื่อที่จะเป็นการเผยแผ่เกียรติคุณบุรพาจารย์ เดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอบ้านสวนพระเครื่องเลยครับ เหรียญที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับผมเรียกกันว่าเหรียญหายห่วงนะครับผมของหลวงปู่นิล มหันตปัญโยนะครับผมเนื่องจากเหรียญรุ่นนี้นะครับผมสร้างขึ้นแล้วก็ ไม่ได้ มี หูเหรียญหูห่วงนะครับผมสร้างแบบ รูปทรง ทรงไข่นะครับผมตรงกลางก็จะเป็นสาธิสลักษณ์ของหลวงปู่นิลมหันตปัญโยในลักษณะหน้าตรงครึ่งองค์นะครับผมสัญลักษณ์ด้านล่างนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอักขระลายยันต์หรือสัญลักษณ์ใดนะครับผมคล้ายๆกับ เลข ศูนย์สองตัวแล้วก็ เลขหนึ่งกลับด้านนะครับ นี่ฮะเหรียญเป็นเหรียญรูปไข่นะครับผมยกขอบสูง ความกว้างของเหรียญนี้จะอยู่ที่ สองจุดห้า เซนติเมตรนะครับส่วนสูงของเหรียญจะอยู่ที่ สามจุดสี่ เซนติเมตรนะครับ มาดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังก็จะเป็น รูปของศาลาการเปรียญ วัดคุ้มจัดสรรนะครับตัวหนังสือด้านบนเขียน พระครู พ่อครูโกศล สมณกิจนะครับหลวงปู่นิลมหันตปัญโย ตัวหนังสือด้านล่างเขียน วัดคุ้มจัดสรรอำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่ฮะตัวตัดเหรียญด้านข้างนะครับ ตัวตัดเหรียญก็จะมองเห็นรอยคมเขี้ยวตัวตัดนะครับผมเพราะเป็นเหรียญปั๊มแบบ ในปัจจุบันเลยนะครับผมนี่ฮะก็จะมีรอยคมเขี้ยวตัวตัด ในครึ่งหลังของเหรียญนะครับผมก็จะปรากฏเป็นรอยฉีกของ แผ่นทองแดงนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้ว ด้านบนเนี่ยครับผมก็จะเห็นเป็นรอยคมเขี้ยวตัวตัดแล้วก็มีรอยฉีกอยู่ ด้านล่างนะครับผมไม่มีหูเหรียญนะครับเหรียญในรุ่นนี้นะครับผมเท่าที่สอบถามดูไม่มีของปลอมทำเลียนแบบนะครับ ก็อย่างที่กราบเรียนไปแล้วนะครับผมใน ภายนอกนะครับผมคนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรู้ รู้จักองค์หลวงปู่นิลมากนักนะครับผม จะรู้จักกันเฉพาะ วงในอย่างคนอำเภอบ้านไผ่หรือคนที่ ศึกษา ชีวประวัติเกี่ยวกับพระกรรมฐานในปฏิปทาของหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นจริงๆนะครับผมถึงจะปรากฏว่า เกี่ยวกับกองทัพธรรมในการเผยแพร่ ปฏิปทาในสายกรรมฐานในวงกรรมฐาน ในเส้นทางอย่างพระอาจารย์สิงห์ขัตยาคโมนะครับผมที่ท่านออกเผยแพร่พระธรรมคำสอนของ หลวงปู่มั่นหลวงปู่เสานะครับผมก็จะมีหลวงปู่นิลมหันตปัญโยร่วมอยู่ในคณะด้วยนะครับผม แม้ในปัจจุบันนะครับผมองค์หลวงปู่นิลมหันตปัญโยท่านจะละสังขาร จาก ลูกศิษย์ลูกหาจากลูกหลานไปแล้วนะครับผมด้วยอายุเก้าสิบปีนะครับผมแต่ก็ยังคงเหลือพระธรรมคำสอนที่ท่านได้เมตตาแสดงไว้นะครับผมและในวัตถุมงคลที่ศิษยานุศิษย์นะครับผมขออนุญาตท่านสร้าง ขึ้นในวาระต่างๆนะครับผมก็ ทรงอานุภาพอย่างสูงส่งนะครับผมคุ้มครองภัยพยันตรายทั้งปวงเป็นกำลังใจให้กับลูกหลานในเรื่องต่างๆนะครับผมนอกจากนั้นแล้วทางวัดคุ้มจัดสรรนะครับผมยังคงรักษาสรีระสังขารของ องค์หลวงปู่ไว้นะครับผมเพื่อให้สาธุชนได้กราบไหว้ระลึกถึง ให้เป็นสิริมงคลแก่ตนเองแล้วก็ ครอบครัวนะครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับผมมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมเกี่ยวกับ หลวงปู่นิลมหันตปัญโยนะครับผมก็สามารถที่จะ ร่วมแจมนะครับผม ร่วมแชร์ประสบการณ์ต่างๆเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับหลวงปู่นะครับไว้ ใต้ วิดีโอนี้นะครับผมส่วนในคลิปนี้นะครับผมโอบ้านสวนพระเครื่องนะครับก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับยุติไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ